สำหรับตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือ โดยดูผ่านมือถือได้นะครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า CamHi Pro นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ดูภาพจริงจากกล้องวงจรปิดกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางตัวกล้องก่อนนะครับ ตัวส่วนของกล้องนะครับเป็นส่วนแรกเรียบร้อยอ่าวางลักษณะนี้แล้วกันนะครับผม คราวนี้เรามาดูส่วนของแผงโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้ได้แผงขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นแผงขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นแผง Polycrystalline นะครับ เคลือบด้วยกระจกนิรภัย แล้วก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมด้านด้านบนด้านข้างนะครับ หันมาด้านหลังนะครับ จะมีตัวสาย connect ลักษณะนี้นะครับ สายตัวนี้จะมีหน้าที่ในการชาร์จพลังงานจากแผงโซล่าเซลล์ที่ได้ในตอนกลางวันนะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านสายไฟตัวนี้นะครับ เข้ามาเชื่อมต่อผ่านตัวกล่องตัวนี้เป็นกล่องขายึด แล้วก็เป็นกล่องแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายเชื่อมต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อให้ดูเลยนะครับ เป็นสายลักษณะสองเขี้ยวนะครับ ตัวกล่องแบตตัวนี้เขาก็จะมีแยกออกมาสองสายนะครับ สายหนึ่งเอาไว้เชื่อมกับตัวแผงเพื่อจ่ายพลังงานรับเข้ามาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ รับเข้ามาจากแสงอาทิตย์ในตอนกลางวันนะครับ แล้วเราก็หมุนล็อกลักษณะนี้ครับ อีกสายหนึ่งของตัวขายึดสแตนเลสตัวนี้นะครับ ซึ่งมีแบตเตอรี่ built-in อยู่ด้านในก็คือจะมาเชื่อมกับตัวกล้องวงจรปิดนั่นเองนะครับ เวลาเราเชื่อมตัวกล้องเราก็จะเสียบเข้ากับตัวรูที่เป็นแจ็คกลมนะครับผม เสียบได้เลยครับ อีกสองรูครับจะเป็นรูที่เป็นหัวสีดำด้านใน จะเป็นคล้ายๆปุ่มสวิตช์สีดำนะครับ เราไว้กดค้างประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการรีเซ็ตระบบตัวกล้องได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเราก็ปิดฝาไปได้ครับผมนะครับ ส่วนอีกรูนึงครับจะเอาไว้ใช้สำหรับระบบที่เป็นกล้องวงจรปิดระบบ Wi-Fi นะครับ ซึ่งของเราเป็นระบบ สี่จี ดังนั้นตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้ เอาไว้ใช้เสียบสายแลนสำหรับระบบ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยผมแนะนำให้เราสามารถปิดนะครับตัวรูนี้ไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปิดให้ดูนะครับ เอาตัวยางกลมตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้านในก่อนครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมียางนะครับ เราใส่ยางเอาไว้ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เราก็หมุนปิดเกลียวตรงนี้ครับ อ่า หมุนปิดเกลียวด้านในแป๊บหนึ่งนะครับ หมุนปิดเกลียวด้านใน เพื่อไม่ให้น้ำเข้าตัว connect เขาอะนะครับ ลักษณะนี้แล้วเราก็มาปิดตรงนี้ครับ อ่าเราก็จะได้ตัวปิดเกลียวลักษณะนี้แล้วนะครับ โอเค คราวนี้ตัวกล้องวงจรปิดก็จะรับพลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์ไม่ต้องเดินสายไฟบ้านนะครับ ผ่านตัวแผงตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาจะหงายรับแสงแดดในตอนกลางวันนะครับ เราก็แค่เปิดระบบการทำงานครับของตัว กล้องนะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็คือกดเปิดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ระบบกล้องเขาก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ จะมีไฟสีเขียว สีแดงโชว์ปริมาณแบตเตอรี่ สีฟ้าโชว์การชาร์จ สีเขียวโชว์การใช้งานของตัวกล้องนะครับ ว่าเริ่มการทำงานแล้ว ระบบกล้องเขาก็จะหมุน setting ตัวเองนะครับ ก่อนในครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมลองเสียบให้ดูเฉยๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อประกอบกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดึงสายออกก่อนนะครับ เพราะว่า จะได้ถนัด เวลาเราต่อประกอบเราจะ connect ไว้อยู่ด้วยกันทั้งเซตเลยนะครับผม โอเค มาดูขั้นตอนแรกกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงสายออกก่อน ทั้งสามส่วนนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ในชุดเนี่ยลูกค้าก็จะได้เพจตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเพจตัวนี้เนี่ยเราจะมายึดกับตัวแผงโซล่าเซลล์จับวางในลักษณะนี้เลยครับ จะมีรูนะครับ จับให้ตรงกันนะครับ โอเค ในลักษณะนี้นะครับ ผมเอาตัวกล้องหลบก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ จะเห็นตัวน็อตที่เราเรียงไว้ให้นะครับ ตัวน็อตจะมีน็อตยาวลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการหมุนล็อกได้ เป็นน็อตตัว L นะครับ ที่ออกแบบมาให้ ส่วนส่วน น็อตยาวตัวนี้นะครับ เราจะมาใช้ ยึดนะครับ ตัวแป้น ของตัวกล้องนะครับ เข้ากับตัวขายึด ลักษณะนี้นั่นเองนะครับ โอเค เพราะว่าตัวน็อตเนี่ยเขาต้องใช้น็อตค่อนข้างยาวนะครับ ในการใส่ นะครับ ในลักษณะนี้ ผมจะลองยึดให้ดูสักตัวหนึ่งก่อน ลูกค้าก็สามารถใช้มือจับก่อนได้ในลักษณะนี้ แล้วก็ใช้ตัวไขควงตัวนี้นะครับ หมุนล็อกให้แน่นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมต่อประกอบเสร็จจะกลับมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้คือส่วนแรกนะครับ ใช้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่ต้องการต่อสายนะครับ เพื่อแยกตัวแผงกับตัวกล้องนะครับ เอาไปให้ไกล แล้วก็อาจจะยึดกับตัว ตัว CCTV เข้ากับผนังหรือหลังคา อาจจะใช้ตัว น็อตยึดพุกพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะครับ ยึดเข้ากับผนังก็ได้นะครับ ผมเขาก็จะมีแถมให้ แล้วก็จะมี Memory Card ให้ครับ Memory Card ก็จะถูกใส่ไว้อยู่ด้าน บนหัวของตัว CCTV นะครับ ขันน็อตหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะทำรีวิวคลิปสั้นๆ แทรกไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการใส่ตัว Memory Card แล้วก็ใส่ simcard สี่ จี นั่นเองนะครับผม หลังจากที่จบตัวส่วนแรกนะครับ ตัวน็อตยาวนะครับเดี๋ยวเราเอาหลบไว้ก่อนนะครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูส่วนถัดไปนะครับ ส่วนที่จะเป็นน็อต ส่วนถัดไปก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนน็อตใหญ่นะครับ พร้อมตัว หกเหลี่ยมนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้ยึดสำหรับตัวขายึด กับตัวแป้น ซึ่งตัวแป้นนี้เนี่ยด้านเรียบนะครับ จะยึดกับตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ซึ่งตัวแป้นตัวนี้นะฮะ เวลาลูกค้ายึดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถหมุนปรับองศาได้นะครับ จะสังเกตว่าเขาจะมีสองรู รูล่างกับรูบน นะครับ ด้านละสอง ด้านละสองตัว นะครับ ก็สามารถหมุนล็อกยึดแล้วก็จะมีตัวแหวนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยึดติดตั้งเสร็จแล้วก็จะกลับมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับน็อตส่วนนี้นะครับ เท่ากับเราหมดไปสองส่วนแล้วนะครับ มาดูส่วนสุดท้ายครับ จะเป็นน็อตสั้นนะครับ น็อตสั้น ซึ่งน็อตตัวนี้เนี่ยเราจะมายึดระหว่างตัวเพจ นะครับ ตัวเพจกับตัว แผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวกล้องตามมาเลย ก็คือส่วนนี้ครับผม ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราจะนึกยึด น็อตสั้นกันนะครับ แหวนแล้วก็เอาไว้ด้านล่างนะครับ ได้เลย เราหมุนให้เริ่มตึงมือนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้นะครับ หมุนล็อกอีกชั้นหนึ่งได้ โอเค แบบนี้ก็จะแน่นแล้วครับ ทำแบบนี้กับ ทั้ง สี่ จุดนะครับ แล้วก็จะมาประกอบกันได้ทั้งหมด สาม ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ ส่วนของขายึดพร้อมแบตเตอรี่ แล้วก็ส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะต่อประกอบเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าต่อเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ระบบ สี่จี นะครับ เอ่อ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะ ให้ลูกค้าดูทีละส่วนนะครับ ส่วนน็อตสั้นนะครับ เราจะติดยึดกับตัวเพจกับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สี่ จุดนะครับ เรายึดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามายึดตัว กล้องวงจรปิดนะครับ จะใช้ตัวน็อตยาวนะครับ กับตัวหกเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ สี่ ตัวเหมือนกันนะครับ จะยึดตัวกล้องเข้ากับตัวขายึด ซึ่งเป็นขายึดสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ หลังจากยึดตัวเพจตัวกล้องเข้ากับขายึดแล้ว เราก็จะมายึดตัวขายึดนะครับ เข้ากับตัวเพจของตัวแผงโซลาร์เซลล์ลักษณะนี้นะครับ ด้านละสองตัวนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็เราก็จะล็อกด้านในนะครับ จะมีแหวนแบบนี้นะครับ ด้านในน่าจะมองเห็น ตรงนี้เราจะสามารถหมุนปรับองศานะครับ ของตัวแผงโซลาร์เซลล์ได้ นะครับผม ก็จะประกอบเข้าด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนสำคัญนะครับ ก็คือส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ขายึด แล้วก็ส่วนของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้เลย นะครับ ลูกค้าก็สามารถเอาตัวขายึดนะครับ ยึดเข้ากับผนังหรือหลังกำแพงก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว ชุดค่อนข้างหนักนะครับผม มีน้ำหนักค่อนข้างสูง ตัวขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เขาเป็นขาสแตนเลสเลยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการ เชื่อมต่อระบบกันนะครับ ก็คือเราต้องเปิดระบบการทำงานของตัวกล้องก่อนนะครับ ให้ลูกค้าดูสายที่ออกมาจากตัวขายึดนะครับ จะมีสายสองเส้น เป็นสายสีดำแบบนี้นะครับ หัวจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นหัวกลมกับหัวเขี้ยวนะครับ ซึ่งหัวกลมเราจะมาเชื่อมกับตัวสายของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ สายของกล้องวงจรปิดจะเป็นสายสีขาวนะครับ หัวกลมเหมือนกันครับ เสียบเข้าไปได้เลยครับลูกค้า โอเค เสียบลักษณะนี้นะครับ คราวนี้เราเหลือสายเขี้ยวนะครับ สายเขี้ยวจะเป็นสายที่รับพลังงานจากตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ามาที่ตัวแบตเตอรี่อยู่ด้านในตัวขายึด หรือว่ากล่องเก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผม สายตัวนี้จะสังเกตว่าเป็นสายเส้นใหญ่กว่านะครับ แล้วก็หมุนล็อกได้เลยครับผม โอเค แค่นี้เองครับ วิธีการประกอบนะครับ ยึดติดตั้งตัว ส่วนนะครับ ทั้งสามส่วนแล้วก็เสียบสายนะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดการทำงานนะครับ ก็จะมีไฟโชว์ขึ้นในลักษณะนี้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยว เราจะมาดูใน manual กันนะครับ ใน manual ก็จะบอกวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันตัว CamHi Pro นะครับผม เพื่อเชื่อมตัวกล้องวงจรปิดเข้ากับตัวมือถือแอปพลิเคชันของเรานะครับ แล้วก็สามารถดูกล้องวงจรปิดผ่านตัว มือถือของเราได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับใส่ simcard สี่จี เข้าไปแล้วก็ใส่ตัว Memory Card เข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใส่ Memory Card นะครับ แล้วก็ใส่ simcard ซึ่งตัว Memory Card นะครับ ปกติเราจะมีให้ในชุดก็คือเป็นตัว Memory Card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับ สูงสุดที่ตัวกล้องวงจรปิดรุ่นนี้จะรองรับได้นั่นเองนะครับ การใส่ Memory Card ครับ ลูกค้าจะคว่ำหัวมาด้านหน้าลักษณะนี้ แล้วก็เปิดตัวน็อตนะครับ ด้านหลังตรงนี้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวทางร้านจะขันให้ดูนะครับ เปิดออกมาง่ายๆครับผม แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ตุกแกะตัว Memory Card ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้านใน ซึ่งผมใส่ไว้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีรูอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะกด Memory Card มาให้ดู แบบนี้นะครับ โอเค เราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ดันให้สุด จะมีสปริงล็อกอยู่นะครับ ลักษณะนี้แล้วเราก็ขันน็อตนะครับ ปิดฝาด้าน หัว กล้องวงจรปิดได้เลยนะครับผม อันนี้คือวิธีการ ใส่ตัว Memory Card นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่ตัว SIM card นะครับ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งตัว simcard ที่เราจะใส่เนี่ยจะต้องเปิดฝาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลองให้ช่าง หันคว่ำลงมานะครับ การเปิดฝาด้านล่างเพื่อใส่ตัว simcard นะครับ ซึ่งเป็น simcard จ่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตระบบ สี่จี นะครับ เราจะขันน็อตสองจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองขันดูได้เลยครับ ขันเพื่อเปิดฝา ด้านล่างของตัวกล้องวงจรปิดขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะเห็นวงจรปิดนะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นตัวแผ่น พี ซี บี สีเขียวแบบนี้นะครับ ให้เราดูแผ่นด้านบนตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมใส่ตัวซิม สี่จี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไมโครซิมนะครับ ลักษณะนี้เลย ค่อยๆคีบนะครับ เดี๋ยวระวังตกลงไปข้างในนะครับ เขาจะมีรูปอยู่นะครับที่ตัวเฟรม นะครับ ไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าค่อนข้างเล็ก ก็คือใส่ในลักษณะนี้นะครับ เฉียงตัดล่างอยู่มุมขวาล่างนะครับผม เสียบเข้าไปได้เลยครับ เราจะใส่แบบนี้ครั้งแรกครั้งเดียวอาจจะเป็นซิมที่เป็นซิมเทพ ซิมจ่าย สัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้ซิมที่มีการจ่ายค่าโทร จะได้ประหยัด ค่าบริการรายเดือนด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็คว่ำลงมาครับ แล้วก็ขันน็อตยึด ปิดสองรูเหมือนเดิม ตอนนี้ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เรา connect เรียบร้อยนะครับ ตัว กล้องวงจรปิดนะครับ หมุน connect ตัวเองนะครับ เป็นการเซตระบบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการ connect ผ่านตัวแอปพลิเคชันกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ หลังจากที่เราประกอบนะครับ ตัวชุดกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์นะครับ เข้าด้วยกันเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าต้องกดเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่นะครับ ให้ลูกค้ากดเปิดก็คือกดปุ๊บเนี่ย สวิตช์เขาจะเด้งออกมา จะมีสามสีขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ โชว์การชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์ สีแดงโชว์ปริมาณแบตเตอรี่ แล้วก็สีเขียวนะครับ ที่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบเข้ากับตัวกล้องนะครับ จะโชว์การทำงานของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบกันดูเลยครับ อีกสายหนึ่งจากตัวแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าก็อย่าลืมเสียบเข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ จะเป็นสายเส้นใหญ่เป็นตัวเขี้ยวสองเขี้ยวแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบสายของตัวกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดตัวกล้องวงจรปิดนะครับ พร้อมทำงานเขาจะหมุนรีเซ็ตตัวเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง กล้องเขาจะหมุนรอบทิศทางแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เหมือนการเซตระบบกล้องวงจรปิดทั่วไปนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวคู่มือกล้องวงจรปิดกันก่อนนะครับ ตัวคู่มือที่ลูกค้าจะได้รับด้านในนะครับ จะได้รับ เป็นการโชว์นะครับ ส่วนต่างๆของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ จะมีทั้งส่วนของตัวเลนส์ส่วนของตัวไฟนะครับ แล้วก็วิธีการใส่ Memory Card ใส่ simcard นะครับ ที่ผมได้อธิบายเบื้องต้นในคลิป สั้นๆไว้นะครับ เปิดใบหน้าถัดไปครับ ลูกค้าจะสังเกตเห็นเป็น คิว อาร์ code นะครับสำหรับดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งเราจะดาวน์โหลดผ่านมือถือหรือว่า iPad ก็ได้นะครับ เราจะดูกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ ผ่านได้ทุกที่บนโลกนะครับ โดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ จากตัว สี่จี ของตัวกล้อง แล้วก็จากตัวอินเทอร์เน็ตของมือถือลูกค้านั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตโดยการใช้ตัว iPhone นะครับ ผ่านระบบปฏิบัติการของ iOS นั่นเองนะครับผม ลูกค้าเปิดกล้องได้เลยครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ นะครับ จะสังเกตว่ามี สาม คิว อาร์ คือ iOS นะครับ Google Play แล้วก็ Android ครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกนของ Apple นะครับ เป็น iOS นั่นเอง สังเกตว่าขึ้นมาปุ๊บ Pop up ก็จะเด้งลงมาเลยนะครับ อ่า แบบนี้ โอเค จะเป็นชื่อแอปว่า CamHi Pro นะครับ กดดาวน์โหลดหรือว่ากด Open ได้เลยครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ผมจะกด Open ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของการ add กล้องวงจรปิดเลย Add Camera นั่นเองนะครับ ผมกดบวกครับผม แล้วก็เลือกเป็น สี่จี Camera เพราะว่าตัวนี้เป็นกล้องระบบ สี่จี นะครับ คราวนี้เขาจะให้เรากรอกนะครับ เป็น ยู ไอ ดี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกนผ่านตัว คิว อาร์ code ก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ code ผ่านตัวกล้องได้นะครับ จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ที่ตัวกล้อง เดี๋ยวผมจะลอง สแกน คิว อาร์ code ให้ดูครับ โอเค คิว อาร์ code เขาจะอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมลองพลิกตัวกล้องให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวให้กล้องลองซูมเข้าไปดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมีรหัส เอส เอส เอ ซี เขาเรียกว่ารหัส ยู ไอ ดี ก็สามารถใช้รหัสนี้ในการกรอกได้เช่นกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง add นะครับ อ่า ติดแล้วนะครับ พอ add ติดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาจะมีรหัส ยู ไอ ดี ขึ้นมาทันทีนะครับ คราวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนรหัส username เปลี่ยน password สำหรับกล้องตัวนี้ได้นะครับ ผมจะกด add to เลยแล้วกันนะครับ ก็จะมาเข้าสู่หน้าต่างของการเซตชื่อกล้องนะครับ name นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะครับ โอเค แล้วก็ ตั้งชื่อเป็นแบ่งประเภทได้นะครับ ผมเลือกเป็น Store แล้วกันนะครับ กด Done นะครับ Confirm ได้เลยครับ คราวนี้กล้องเขาขึ้นออนไลน์ทันทีเลย เพราะว่าเราได้ใส่ตัว simcard สี่จี เข้าไปที่ตัวกล้องแล้ว เจอสัญญาณกันแล้วนะครับ setup ระบบเรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปดูภาพนะครับ กด got it ได้เลยครับ โอเค ก็กดเข้าไปดูภาพครับ ระหว่างนี้เขาจะสอนในการใช้งานนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงได้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ลองเล่นดูก่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันในการเลือกนะครับของตัวกล้องนั่นเองนะครับ ผมจะกดเต็มหน้าจอนะครับ ให้ดูความชัดของตัวกล้องนะครับ เบื้องต้นเนี่ยความชัดเขาจะเซตมาเป็น เอส ดี เราสามารถเปลี่ยนเป็น เอช ดี ได้นะครับลูกค้า อ่า แต่ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเค สังเกตว่าภาพจะชัดขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง สอง ล้านพิกเซล หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แต่สามารถซูมได้ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการซูมเราจะกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ซูมได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวกล้องก็ยังชัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมไปที่ใกล้ๆนะครับ กล้องเขาจะปรับโฟกัสนิดนึงนะครับ ยังซูมได้อีกนะครับ กล้องปรับโฟกัส ชัดแจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปอีก ดังนั้นเรา เอาไปติดเนี่ยหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ เห็นใบหน้า ชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นกทรถด้วยนะครับผม ตอนนี้ยังชัดอยู่เลยนะ การซูมของเขาโชว์สเปคเป็น ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถปัดได้ครับ หมุนปรับได้ เดี๋ยวผมจะลองซูมออกมานะครับ กดค้างก็ได้นะครับลูกค้า ระบบตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้ค่อนข้าง smooth นะครับ แล้วก็ลื่นนะครับ เมื่อเทียบกับระบบปฏิบัติการอื่นนะครับสำหรับตัวกล้องวงจรปิดนะครับ สามารถเปิดเสียงได้นะครับ เปิดเสียงตัวนี้เราก็สามารถอัด ได้ กดค้างไว้ก็จะเป็นการอัดเสียงเข้าไปที่ตัวกล้องได้ด้วยนะครับ โดยที่เราต้องกด เปิดไมค์ก่อนนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแอปที่เราต้องขออนุญาตผ่านตัวระบบ setting ของตัวกล้อง กับตัวมือถือของเราก่อนนะครับ ตัวกล้องถึงว่าถึงจะสามารถใช้งานได้ ทุกระบบนะครับ Test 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 โอเค นะครับ ก็สามารถดูรูปภาพที่เซฟไว้ได้ ตอนนี้เรายังไม่ได้ snapshot ไว้นะครับ กดดูวิดีโอได้ครับผมอัดวิดีโอได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่อัดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาเซตตั้งค่าให้เขา record อัตโนมัติได้นั่นเองนะครับ กด เครื่องหมาย setting ที่เป็นรูปเฟืองอะนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ ฟังก์ชันในการตั้งค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัววิดีโอนะครับ เอส ดี card นะครับ สามารถ format setting ได้ ดู memory ได้นะครับ ที่เขาให้มาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดใช้งานนะครับ ตั้ง alarm ได้ครับผม ตั้งได้ค่อนข้างเยอะ มีการจับภาพอัตโนมัติ มีการตั้ง Advanced Setting คือตั้งช่วงเวลาในการเตือนได้ด้วยนะครับ วันอาทิตย์ไม่มีคนอยู่ เราอาจจะตั้งเตือนทั้งวัน มีการเคลื่อนไหวให้ pop up เด้งมาที่มือถือเราทันที วันทำงานช่วงเวลาทำงานมีคนเคลื่อนไหว มีคนมาทำงานตลอด น่าจะเป็นพนักงานของเรา เราก็ไม่ต้องให้เขาเตือนนะครับ สามารถเซตตั้งค่าได้นะครับผม โอเค อันนี้ลูกค้าสามารถ ลองกดเล่นเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีญาติมีพี่น้องอยู่มีแฟน อยากกดแชร์ ตัวกล้องก็สามารถกดเป็น คิว อาร์ code ตรงนี้แชร์กล้องให้เขาได้ ให้เขาโหลดแอปพลิเคชันก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกดออกมาที่ตัวหน้ากล้องอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวโฟลเดอร์เขาก็จะมีการเซฟวิดีโอไว้ให้นะครับ แล้วก็ดึงไฟล์เข้ามาที่ตัวมือถือของเราได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ในส่วนของการเปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็การต่อประกอบนะครับ ซึ่งตัว CCTV สี่ จี Solar Cell ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเปิดใช้งานง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเสียบสายนะครับ ระหว่างตัวสายสีขาวของตัวกล้องนะครับ เข้ากับตัวสายสีดำที่ออกมาจากตัวขายึดสแตนเลสตัวนี้นะครับ ซึ่งมีแบตเตอรี่ built-in อยู่ด้านในนะครับ เราก็จะเสียบสายเข้าไปได้เลย จะเป็นหัวกลมแบบนี้นะครับ เสียบเข้าเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ อีกสายหนึ่งครับ ที่ออกมาจากตัวก้านของตัวสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นสายที่ใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นสายที่ชาร์จจากตัวแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จ เก็บไว้ในแบตเตอรี่ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ หลังจากที่เราเสียบ connect สายทั้งสองเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดครับ ลูกค้าจะสังเกตว่า ตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้กดเปิดนะครับ ซึ่งกดเปิดของตัวนี้เนี่ย เมื่อเรากดไปปุ่มจะเด้งออกมาเสมอกับตัวสวิตช์นะครับ ขณะที่เรายังไม่ได้ชาร์จเนี่ย จะสังเกตว่าไฟเขาจะวิ่งเป็นสีแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีสีใดสีหนึ่งที่เป็นสีค้างนะครับ แสดงว่าการทำงานของเขานะครับ ยังไม่ได้ถูกเปิดระบบการทำงาน เรากดสวิตช์เปิดได้เลยครับ กดเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะสังเกตได้คือตัวกล้องนะครับ เขาจะเริ่มขยับหมุน setting ตัวเองนะครับ หมุนรอบๆ แล้วก็ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เป็นการ set up นะครับในการเปิดการใช้งานครั้งแรกนะครับผม โอเค หลังจากนั้นเรามาดูที่สัญญาณตัวสีครับ เราจะสังเกตว่ามีอยู่ สาม สีนะครับ มีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ผมจะมาอธิบายทีละสีนะครับ สีแรกก็คือสีเขียวตัวนี้นะครับ สีเขียวตัวนี้นะครับ จะบอกถึงสถานะในการชาร์จแสงแดดนะครับ ก็คือเมื่อตัวแผงนะครับเขารับแสงตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ จะกระพริบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟบ้านหรือว่าแสงแดดนะครับ เมื่อแผง Active นะครับ ก็คือเจอแสงเนี่ยไฟเขาก็จะกระพริบลักษณะนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคว่ำแผงให้ดูนะครับ เพื่อให้ดูสัญญาณของตัวสีเขียวก่อนนะครับ สักพักหนึ่งลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าตัวไฟสีเขียวเนี่ยดับไป นะครับ แสดงถึงตัวสถานะของเขานะครับ ไม่ได้ถูกชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกขึ้นใหม่ฮะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ไฟสีเขียวเขาก็จะกระพริบทันที นะครับผมก็คือโชว์สถานะว่ากำลังชาร์จอยู่นั่นเองนะครับ สีต่อไปครับเป็นสีแดงนะครับ สีแดงตัวนี้นะครับโชว์สถานะว่ามีแบตเตอรี่สำรองไฟอยู่นะครับ เมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดเขาจะเป็นสีแดงกระพริบนะครับผม แล้วก็สีสุดท้ายครับจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะโชว์สถานะในการเลี้ยงไฟ output ออกมาเข้าตัวกล้องวงจรปิด ถ้าเกิดสีน้ำเงินขึ้นค้างในลักษณะนี้ก็คือไฟถูกจ่ายเข้าตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราปิดสวิตช์อยู่เนี่ยไฟเขาจะวิ่งแต่สีน้ำเงินเนี่ยสักพักหนึ่งเขาจะดับไป นั่นหมายความว่าไฟยังไม่ถูกเลี้ยงออกมาที่ตัวกล้องวงจรปิดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็แค่เปิดแล้วก็สังเกตตัวไฟตรงนี้ได้เลย ตอนกลางวันนะครับ ไฟจะสว่างค้างสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน มีเขียวกระพริบแค่สีเดียวนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ ก็จะดับไปนะครับ เพราะว่าสถานะไม่ได้ถูกชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็จะโชว์ไฟสีแดงถ้าเรายังมีแบตเหลืออยู่นะครับ ไฟสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเกิดระบบการทำงาน output ไปที่ตัวกล้องทำงานปกตินั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่มีให้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้อธิบายก็คือในเรื่องของตัวสาย cable tie ตัวนี้เป็นสายสแตนเลสนะครับทนทานแข็งแรง เราจะเอาไว้ใช้สำหรับล็อกเข้ากับตัวเสานะครับ ขนาด สาม นิ้ว สี่ นิ้วล็อกได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายที่ แข็งแรงกว่าสายพลาสติก ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาล็อกนะครับ เราจะใช้ไขควงหัวแบนนะครับ ในการคลายแล้วก็ในการล็อก เขาจะเป็นคลิปล็อกเป็น ขั้นๆแบบนี้เลยนะครับ หลักการทำงานจะเหมือนสาย cable tie ที่เป็นพลาสติกนะครับ แต่ตัวการทำงานของตัวนี้เนี่ยเขาจะล็อกได้แน่นแล้วก็แข็งแรงกว่านั่นเองนะครับผม เราก็ล็อกได้สองส่วนเลยครับ ขายึดเขาจะมี สี่ จุดนะครับ บนล่าง หรือว่าลูกค้าจะยึดเข้ากับผนัง เราก็จะใช้พุกพลาสติก พุกเหล็กครับ เป็นพุกระเบิดยึดได้เลยนะครับ ถ้าพุกพลาสติกเกรงว่ามันจะไม่แข็งแรงพอ เพราะว่าตัวโคมค่อนข้างหนักนะครับ เป็นโคมสแตนเลส แล้วก็มีแบตเตอรี่มีแผงตัวใหญ่อยู่ด้วยนะครับผม อีกส่วนหนึ่งครับ เป็นส่วนกาวนะครับ ตัวนี้เป็นกาวอเนกประสงค์ กาวซิลิโคนอเนกประสงค์ ซึ่งทางร้านแถมไปให้ในชุดด้วยนะครับ ตัวนี้เราจะแนะนำว่าปกติตัวกล้องเนี่ยเขาถูกออกแบบมาใช้งานนะครับ เขาเขาจะอยู่ใต้ตัวแผงอยู่แล้วนะครับ ตัวกล้องจะไม่โดนแสงแดดแล้วก็ไม่โดนตัวน้ำฝนโดยตรงนะครับ แต่มีโอกาสที่น้ำฝนจะกระเซ็นเข้ามาโดนตัวกล้อง เวลาฝนตกหนักๆหรือว่าตัวแสงแดดเข้ามานะครับ ซึ่งตัวกล้องเขามียางซีลด้านในมี waterproof ระดับหนึ่งนะครับ แต่กาวซิลิโคนตัวนี้จะช่วยกันได้ดีในกรณีที่ลูกค้าเกรงว่านะครับจะมีพวกมดแมลงนะครับ เข้าไปทำรังตามซอกตามรูของตัวกล้อง หรือว่ามีน้ำที่ เมื่อตกหนักๆนะครับ มีพายุเข้าตัวน้ำก็จะมีแรงดันที่สูงนะครับ ดังนั้นนะครับ เราสามารถใช้ตัวซิลิโคนตัวนี้นะครับ ยาตัวขอบนะครับ ตามร่องน็อตตามตัวกล่องด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องสามารถใส่ตัว Memory Card นะครับ ก็สามารถยาได้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัว simcard นะครับ simcard จะใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังตัวกล้องที่ผมอธิบายไปนะครับ ใส่ Memory Card เสร็จเรียบร้อย เซตระบบเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ค่อยมาเอากาวซิลิโคนตัวนี้ยาปิดนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน Memory Card เปลี่ยน simcard เราก็สามารถเอาคัตเตอร์กรีดแล้วก็เปิดออกมาได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยนะครับในการป้องกัน waterproof มากขึ้นอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับตัว CCTV นะครับ Solar Cell นะครับ สำหรับตัวรุ่นใหม่นะครับ ระบบ สี่จี เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ